กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องบารมีพระเครื่องอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆ FC วันนี้นะคะ เดินทางกันมาถึง EP ที่ 98 แล้วนะคะ พี่ๆก็ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะคะ น้องลงคลิปทุกๆวันค่ะ วันนี้มาสายนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะมีพระมาให้เลือกชมทั้งหมด 12 รูป 12 องค์ค่ะ ฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะพี่นะ ถ้าสนใจพระองค์ไหนนะคะอย่าลืมแจ้งหมายเลข EP น้องนะ ติดต่อมาได้ที่ 0992107401 เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะพี่ยกเว้นโอนเงินนะคะ นี่เลย เบอร์โทรนี้นะคะ เบอร์เดียวเลย add ไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะวันนี้นะคะ มีพระหลากหลายรูปแบบเลยนะพี่นะ ก็เอามาให้เลือกชมกันนะคะ ก็ถ้าสนใจองค์ไหน add ไลน์มาที่ 0992107401 นะคะ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ add ไลน์มาหาน้องนะพี่นะ วันนี้นะคะเราไปเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะคะ พี่นี่เลย เปิดที่ 900 บาทค่ะพี่ นี่เลยพระสมเด็จปรกโพนะคะ ปกโพพี่ด้านข้างซ้ายมือน้องนะคะ พี่ด้านข้างนะคะ ด้านหน้าค่ะ ปรกโพนะพี่นะองค์นี้สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ด้านข้างขวามือน้องนะคะพี่องค์นี้นะคะ เปิดที่ 900 ค่ะ วันดีๆแบบนี้นะคะ ก็เปิดกันที่ 900 เลยวันอาทิตย์ยามเช้าสดใสมาก ฝนตกชุ่มฉ่ำตั้งแต่เช้านะคะ นี่เลยนะพี่นะองค์นี้นะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะ เนื้อแบบนี้นะคะ พี่น้องให้ดูใกล้ๆนี่ ปรกโพนะคะ พี่สมเด็จปรกโพค่ะ ต้องการนะคะรูปภาพเพิ่มเติม add ไลน์มาได้ที่ 0992107401 น้องมีเบอร์โทรนี้เบอร์เดียวนะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องด้วยนะคะ พี่สำหรับท่านที่เข้ามาเลือกมาดูมาชมแผงพระของน้องนะคะ สามารถเหมาแผงมาได้เลยนะพี่นะ เหมาแผงน้องได้เลยนะพี่นะพระสวยทุกรูปทุกองค์ค่ะ เป็นพระสะสมซะส่วนมากนะพี่นะ ก็วันนี้เอามาแบ่งปันกันนะคะ ใต้ฐานนะคะพี่เป็นแบบนี้เป็นพิมพ์แบบนี้นะ องค์นี้แบ่งให้เลย900ค่ะพี่ไปกันต่อนะคะ พี่องค์ที่2ค่ะ เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะ ฐานก็มี 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 7 ชั้นนะคะ แล้วก็ศีรษะเป็นแบบนี้นะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะพี่ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างขวาค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ เปิดที่900 บาทค่ะพี่ เปิดที่900 บาทนะ แบ่งปันให้พี่ๆเลยนะคะ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ ซื้อง่ายขายคล่องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็ถ้าใคร CF ปลายทางนะคะรบกวนรับผิดชอบพัสดุของท่านด้วยนะคะ รอรับที่หน้าบ้านได้เลย นี่เลยพี่ ไปกันต่อองค์ที่3นะคะ พี่เป็นพระแหวกม่าน แหวกอุปสรรคปัญหาทุกอย่างเลยนะคะ พี่นี่เก่าๆแบบนี้เลยนะเนื้อเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆคมๆเลยค่ะ พี่ด้านข้างขวามือน้องนะคะ พี่องค์นี้ ด้านหลังค่ะเป็นหลวงพ่อกรวยนะคะ พี่หลวงพ่อกรวยนะคะ ใต้ฐานค่ะ เปิดที่900ค่ะพี่แบ่งปันให้กับพี่ๆเลยนะแบ่งปันให้กับพี่ๆเลยนะพระแหวกม่านค่ะแหวกอุปสรรค ทุกๆอย่างปัญหาทุกๆอย่างแหวกออกไปให้หมดเลยนะคะ เปิดที่900ค่ะพี่ ราคานี้ราคาเดียวเลยนะพี่นะ เนื้อแบบนี้พิมพ์นี้เลยนะพี่ พระแหวกม่านนะคะสวยๆเลยค่ะ หลวงพ่อกลวยอยู่ด้านหลังค่ะ ต้องการรูปภาพเพิ่มเติม add ไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะพี่หรือโทรมาได้เลยถ้าใคร add ไลน์ไม่เป็นก็โทรมาได้นะพี่นะ พระของน้องตรงปกทุกรูปทุกองค์แน่นอน 100% ค่ะอันนี้หลวงปู่หมุนนะคะพี่หลวงปู่หมุน นี่เลย มีตะกรุดอยู่ตรงนี้นะคะสีทองทอง ด้านข้างนะคะ อันนี้เป็นองค์สีน้ำตาลนะพี่นะสีน้ำตาลด้านหลังค่ะพี่มียันนะคะแล้วก็อักขระดวงเศรษฐีมหาราช มีเลขอยู่ตรงนี้ด้วยนะพี่นะก็ เช่าบูชาเปิดที่900บาทนะคะพี่เช่าบูชาก็เปิดอยู่ที่900บาทลองให้ดูใกล้ๆ นี่เลย ไปกันต่อองค์ที่5นะคะองค์ที่5ก็เปิดที่900บาทเช่นกันจ้ะเปิดที่900บาทนะเป็นเหรียญค่ะพี่ หลวงพ่อแช่มค่ะ วัดฉลองพ.ศ. 2486นะพี่นะองค์นี้ เดิมๆเลยนะพี่นะคมๆแบบนี้เลยนะคะจมูกปากตาใบหูนะคะ ตรงไหปลาร้านะพี่นะ นี่เส้นผมก็ นี่เลยตรงโหนกแก้มนะคะปาก ใต้คาง ใบหูด้านข้างซ้ายมือน้องค่ะข้างเหรียญนะพี่นะ ตรง ห่วงเป็นแบบนี้นะคะโฟกัสหน่อยจ้า ด้านข้างขวามือน้องนะคะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ด้านหลังค่ะพี่ เป็นยันอักขระนะคะ เปิดที่900จ้ะพี่จ๋า900 บาทนะองค์นี้ องค์ที่5 EP ที่98นะคะ ไปกันต่อองค์ที่6ค่ะ องค์ที่6นะพี่นะนี่เลย พระอาจารย์มั่นค่ะเหรียญเดิมๆคมๆแบบนี้เลยนะเป็นห่วง แบบนี้นะคะไม่ใช่ห่วงเชื่อมนะพี่นะ ไม่ใช่ห่วงเชื่อมด้านหลังค่ะพี่2414 2514นะคะ อันนี้100 ปีค่ะพี่ด้านข้างนะคะ ลองให้ดูใกล้ๆ เดิมๆสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะพี่นะรอบเหรียญนะคะมีแบบเหมือนจุดไข่ปลาแต่ไม่ใช่จุดไข่ปลาเนาะ รอบเหรียญเลย จมูกปากใบหูนะคะไหปลาร้าแล้วก็ชายผ้าท่านั่งค่ะ นี่เลย เปิดที่900จ้ะพี่จ๋า พระอาจารย์มั่นนะคะ ไปกันต่อค่ะพี่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่เป็นเหรียญแบบนี้นะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่ ด้านข้างนะคะเปิดที่900 บาทเช่นกันค่ะด้านหลังนะคะพี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่สวยๆเลยนะคะดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็แอดไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องนะคะพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะรอรับพัสดุที่หน้าบ้านท่านแจ้งเบอร์โทรพร้อมหมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่ให้ชัดเจนนะพี่นะ นี่เลยจมูกปากตานะคะดวงตาลึก จมูกขึ้นเป็นสันรอยยิ้มแล้วก็ใบหูนะคะอันนี้ไหปลาร้าค่ะพี่ แล้วก็มีลายกระหนกแบบนี้นะเขาเรียกลายกระหนกหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจแต่ก็ น่าจะใช้ลายกระหนกเนาะตรงเนี้ย นี่เลยหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะพี่900 บาทค่ะพี่องค์นี้ ไปกันต่อองค์ที่8นะคะมาเร็วเคมเร็วเราไปกันเร็วๆเลยเนาะพี่เนาะ ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์มาหาน้องได้ 0992107401 นะคะพี่เหรียญนี้นะคะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะอันนี้เหรียญหลวงพ่ออะไรนะ วัดบางกระพร้อม หลวงพ่ออะไรนะ ลองดูชื่อลองจำพระไม่ได้หรอกค่ะพี่บางท่านแบบเห็นก็จำได้เลยแต่น้อง อันนี้วัดบางกระพร้อมนะคะพี่ หลวงพ่ออะไรนะ วัดบางกระพร้อม องค์นี้นะคะเปิดที่900จ้ะพี่จ้ะ900 บาทนะจ๊ะ ด้านข้างขวามือน้องนะพี่นะ อันนี้เหมือนจะเป็นห่วงเชื่อม ห่วงเชื่อมนะคะ พี่เป็นห่วงเชื่อม ด้านหลังเป็นยันอักขระค่ะ ลาภผลพูนทวีนะคะพี่นะ องค์นี้เดิมๆเลยพี่คราบก้นกระป๋องแบบนี้เลยนะพี่นะพ.ศ. 2484โอ้โหเก่าเก่ามาก ถูกตาต้องใจแอดไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องนะคะ พี่องค์นี้คุณตาแบบแบ่งเอาไปแบ่งเขาปะเอาไปแบ่งปันโอ้โหคุณตาเยอะเหลือเกินเยอะมากจริงๆพี่เพราะว่าเขาเล่นพระมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆตอนนี้ท่านอายุแบบจะ80ละปังไม่ไหว ไม่ใช่จะ18แล้วมั้งเนี่ย นี่นะคะพี่ ไปกันต่อองค์ที่9นะคะ พี่องค์ที่9ค่ะ เป็นเหรียญแบบนี้นะ เป็นรูปหล่อแบบนี้นะคะ พี่หลวงพ่อพรหมค่ะ เดิมๆเลยพี่เก่าๆอันนี้เดิมจริงๆเก่าๆกึกๆน้องโบบารมีพระเครื่องเอาพระบ้านมาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะ เป็นพระสะสมของคุณตานะพี่นะใต้ฐานนะคะ ก็ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะน้องไม่ได้มัดมือชกใครนะคะให้มา CF ก็ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็แอดไลน์มาหาน้องนะพี่นะ 0992107401 นะคะสำหรับใครที่ CF ไปแล้วแล้วยังไม่โอนรบกวนโอนด้วยนะคะเดี๋ยวน้องจะส่งพระให้แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางก็รบกวนรอรับพัสดุนิดนึงแจ้งชื่อที่อยู่ให้พร้อมนะพี่นะ นี่เลยหลวงพ่อพรหมค่ะพี่มียันที่นี่จีวร เป็นรูปปั๊มนูนแบบนี้นะ เปิดที่900ค่ะพี่วันนี้ราคาแบบเบาๆเปิดที่900 บาทนะ ไปกันต่อองค์ที่10ค่ะพี่องค์ที่10หลวงพ่อเงินจ้าเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะพี่นะ ด้านหลังค่ะพี่เป็นแบบนี้นะคะใต้ฐานเลี่ยมกรอบกันน้ำคนสมัยก่อนนี้เขาแบบเขาเลี่ยมอันสีน้ำตาลนี้เนาะสวยๆเลยนะพี่นะนี่ให้ดูใกล้ๆเลยพระพิจิตรนะพี่นะองค์นี้พระพิจิตรต้องการรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาได้น้องซูมให้ดูใกล้ๆเนี่ยท่านอยู่ในกรอบเลี่ยมกันน้ำแบบนี้นะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะแอดไลน์มาหาน้องได้นะพี่นะหรือโทรมาก็ถ้าไม่สะดวกแอดไลน์ก็โทรมานะคะ 0992107401 นะพี่นะไปกันต่อองค์ที่11นะคะหลวงพ่อฟ้าใสค่ะมีจุดไข่มุกแดงๆตรงนี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อนะพี่นะสีทองแบบนี้นะคะด้านขวามือน้องค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ ด้านข้างซ้ายมือน้องค่ะ นี่เลยด้านหลัง ใต้ฐานต่อคำว่า หลวง พ่อ ใส น้องบอกหลวงพ่อฟ้าใสต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่ได้มีเจตนา นี่เลย องค์นี้ก็เปิดที่900 บาทเช่นกันเนาะพี่เนาะ องค์ที่12ของ EP นี้นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ อันนี้ออกจากวัดท้ายน้ำนะพี่นะ ออกจากวัดท้ายน้ำนะคะ เป็นรูปหล่อแบบนี้นะคะ เปิดที่900 บาทเช่นกันค่ะพี่ ด้านซ้ายมือน้องนะคะ หัวไหล่ท่านั่งชายผ้านะคะอันนี้ออกจากวัดท้ายน้ำเลยนะพี่นะ วัดท้ายน้ำจังหวัดพิจิตรโพธิ์ทะเลนะคะ พี่โพธิ์ทะเลเช่นกันเนาะ ด้านข้างขวาค่ะพี่ ด้านหลังนะคะ ไม่มีโค้ดนะน้องไม่แน่ใจว่าพิมพ์นี้เขามีโค้ดไหมแต่ว่าตรงนี้มียันนะคะ ใต้ฐานมียันนะพี่นะ เป็นรอยจานยันแบบนี้นะคะ เปิดที่900ค่ะพี่ เปิดที่900 บาท หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำค่ะพี่ นี่เลย เปิดที่900นะพี่นะ วันนี้นะคะมีพระมาให้เลือกชมทั้งหมด 12 รูป 12 องค์นะคะพี่ ก็ถ้าสนใจพระองค์ไหนอย่าลืมแอดไลน์มาได้ที่ 0992107401 น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ ซื้อง่ายขายคล่องโทรหาน้องโบบารมีพระเครื่องสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นทุกๆวันนะคะพี่ แล้วก็ยอดคนดูที่เพิ่มขึ้นทุกวันวันนี้สวัสดีค่ะ